สวัสดีครับ วันนี้พี่รุ่งจะพาทุกคนมาเจออาจารย์เกวลิน ซึ่งจะมาแนะนำเรื่องการปรับปรุงดินให้เหมาะกับการทำเกษตร ในรายการวิชาการบ้านทุ่ง อย่ารอช้าไปกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์เกวลิน
สวัสดีค่ะพี่รุ่ง
การปรับปรุงดินคืออะไรครับ
การปรับปรุงดินค่ะ เป็นการปรับปรุงสมบัติของดินนะคะ เพื่อให้มีสมบัติที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีความเหมาะสมกับการปลูกพืชมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วดินมีกี่ประเภทบ้างครับ
การแบ่งประเภทของดินค่ะ เราสามารถใช้เงื่อนไขหลากหลายนะคะ ในการแบ่งประเภทของดิน แต่ถ้าเอาเริ่มต้นแบบง่ายๆนะคะ เราอาจจะแบ่งประเภทเนื้อดินได้ทั้งหมด สาม กลุ่มประเภทเนื้อดินค่ะ ก็จะมีกลุ่มดินเนื้อหยาบนะคะ กลุ่มดินเนื้อปานกลาง แล้วก็กลุ่มดินเนื้อละเอียดค่ะ อย่างที่เราคุ้นเคยกันค่ะ กลุ่มดินเนื้อหยาบก็จะเป็นเช่นดินทรายนั่นเอง กลุ่มดินเนื้อปานกลางค่ะ ก็จะเช่นดินร่วน และกลุ่มดินเนื้อละเอียดที่คุ้นเคยกันก็คือกลุ่มดินเหนียวค่ะ
ดินทรายมีลักษณะยังไงบ้างครับ
ดินทรายนะคะ เป็นดินที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ในดินนั้นเยอะค่ะ พอมีอนุภาคขนาดใหญ่มากค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะทำให้เกิดช่องในดินนั้นเป็นช่องขนาดใหญ่ ข้อดีก็คือจะเป็นช่องที่ระบายน้ำเก่ง แต่ว่าข้อจำกัดคือจะเก็บน้ำและเก็บธาตุอาหารได้น้อยค่ะ ดังนั้นในการเลือกดินทรายนะคะ อาจจะเหมาะสมกับการปลูกพืชไร่มากกว่าค่ะ เพราะว่ามีการระบายน้ำดีค่ะ
แล้วดินทรายควรปรับปรุงดินยังไงครับ
อย่างที่บอกไปนะคะ ดินทรายเนี่ยข้อจำกัดคือเก็บน้ำและก็เก็บธาตุอาหารได้น้อยนะคะ ดังนั้นการปรับปรุงค่ะ ก็คือเราควรเติมปุ๋ยหมักลงไป เพื่อเป็นอินทรีย์วัตถุที่ช่วยในการอุ้มน้ำมากขึ้น แล้วก็จะเก็บธาตุอาหารได้ดีขึ้นด้วย ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือเป็นการจัดการค่ะ การให้น้ำและให้ปุ๋ยให้เหมาะสม ในดินทรายค่ะ เราควรจัดการการให้น้ำกับปุ๋ยโดยการให้ทีละน้อย แต่ให้บ่อยๆ ครั้งเข้านะคะ จะทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ ซึ่งระบบการให้น้ำที่เหมาะสมนะคะ ก็คืออาจจะใช้เป็นระบบน้ำหยดหรือมินิสปริงเกิลก็ได้
ส่วนดินเหนียวมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับ
ดินเหนียวค่ะ ก็จะตรงข้ามกับดินทรายเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอนุภาคขนาดเล็กจำนวนมากนะคะ ในดินเหนียวเนี่ยจะมีช่องขนาดเล็กจำนวนเยอะ ซึ่งมีข้อดีในการเก็บน้ำและก็เก็บธาตุอาหารเก่งค่ะ แต่เจ้าช่องเล็กๆเนี่ยค่ะ ทำให้มีข้อจำกัดในเรื่องของการระบายน้ำแล้วก็ระบายอากาศค่ะ
แล้วสามารถปรับปรุงดินเหนียวยังไงบ้างครับ
ในการปลูกพืชในดินเหนียวค่ะ ถ้าอย่างแรกเลยเราเลือกพืชปลูกเป็นข้าวนะคะ ก็จะปรับปรุงน้อยหน่อย เพราะว่าเก็บน้ำเก่งมาก แต่ถ้าจะใช้ดินเหนียวในการปลูกพืชอื่นๆค่ะ สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือเราต้องมีการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปตั้งแต่ก่อนปลูกค่ะ มีการไถพรวนอาจจะเป็นแกลบที่ใส่ลงไปเพื่อให้เพิ่มช่องว่างขนาดใหญ่มากขึ้น การระบายน้ำก็จะดีขึ้นค่ะ สามารถปลูกพืชได้ และการจัดการอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการให้น้ำและปุ๋ย ก็ควรจะมีการเว้นระยะในการให้ค่ะ อย่างเช่นน้ำนะคะ อาจจะให้วันเว้นวัน แต่ทั้งนี้อยู่ที่พืชด้วยนะคะ ว่าต้องการน้ำมากหรือน้อย ส่วนปุ๋ยค่ะ เราอาจจะแบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้งตลอดช่วงฤดูปลูกก็ได้ ไม่ต้องให้บ่อยเท่ากับดินทรายค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าดินร่วนเหมาะกับการปลูกพืชที่สุดใช่ไหมครับ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะพี่รุ่ง เพราะว่าดินร่วนนะคะ จะมีช่องอยู่ระหว่างดินทรายกับดินเหนียว ซึ่งมีช่องพอเหมาะสำหรับเก็บน้ำและเก็บธาตุอาหารค่ะ แต่การใช้งานดินร่วนในการปลูกพืชไปนานๆนะคะ ธาตุอาหารในดินเนี่ยจะถูกพืชดูดไปใช้ เพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินร่วนมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับปรุงดินร่วนเช่นเดียวกันค่ะ มีการเติมปุ๋ยให้เพื่อให้มีธาตุอาหารเพียงพอกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ รวมทั้งการไถพรวนในการปลูกพืชนะคะ ถ้านานๆเข้าดินร่วนเองก็อาจจะมีความแน่นได้ ก็อาจจะต้องมีการเติมอินทรีย์วัตถุไปด้วยนะคะ ซึ่งการใส่ทั้งอินทรีย์วัตถุและปุ๋ยนะคะ ลงไปในดินร่วนค่ะ ก็จะเป็นการปรับปรุงดินร่วนให้สามารถปลูกพืชได้นานยิ่งขึ้นค่ะ
ได้ความรู้เรื่องการปรับปรุงดินอย่างเต็มที่เลยครับ ขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ยินดีค่ะพี่รุ่ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ สำหรับเกษตรกร วันนี้พี่รุ่งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ